สวัสดีครับ BT Premium Auto Xenon นะครับ ส่งงานนะครับ ไฟหรี่ครับ อ่านี้นะครับ เป็น Suzuki นะครับ Celerio นะครับ อ่านี่ลูกค้านะครับทำการอัปเกรดเพิ่มนะครับ ใส่เป็นชุดอัปเกรดความสว่างครับ BI-VOX นะครับ สามจุดหนึ่งบวกบลาดฟ้าห้าสิบห้านะครับวงแหวน แอล อี ดี นะครับ และ daylight ตาน้ำเงินนะครับ อ่า นี่ตามเงินนะครับฉ่ำๆนะครับไฟต่ำครับ เมื่อเปิดไฟหน้านะครับ daylight จะดับทันทีนะครับ สูงครับ projector ทุกตัวทางร้านนะครับทำงานเป็น bi-xenon สูงต่ำในตัวนะครับ เดี๋ยวเรามาดูแสงหน้าตัวรถลูกค้านะครับ หลังติดตั้งเสร็จนะครับ อ่านี้เป็นแสงช่วงเวลากลางวันนะครับ ชัดเจนนะครับ สูงครับ เดี๋ยวลองดูแสงผ่านฟิล์มนะครับ สูงครับ แสงของนอกตัวหน้าตัวนะครับ สว่างไม่ต่างเลยครับ ทางร้านนะครับ มีห้องตั้งไฟแต่ได้มาตรฐานนะครับ โอเคครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับ ที่สนใจนะครับ อัปเกรดความสว่างนะครับ ผ่านเลนส์ projector นะครับ สามารถสอบถามมาทางเพจ Facebook นะครับ BT Premium Auto Xenon ทุกสาขานะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ